คือที่จริงโลกเนี่ยไม่ได้คัดค้านหรือต่อต้านไทยนะครับโลกหมายความว่าประชาชนทั่วโลกเขาอาจจะไม่ได้สนใจปัญหาไทยกับเขมรหรอกแต่เรามักจะไปสนใจสื่อมวลชนที่สำคัญสำคัญในโลกว่าเขาพาดหัวยังไงก็แค่นั้นเองนอกนั้นถ้าโลกก็คือองค์การสหประชาชาติและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ถ้าชาวบ้านทั่วไปที่อ่านข่าวจะไม่มีอะไรนักหนาหรอกนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเป็นสื่อมวลชนต่างประเทศที่สื่อมวลชนไทยสนใจเอามารายงานเนี่ยผมก็คิดเห็นว่ามันมันก็ไม่ได้ละเอียดมากพอจนถึงกระทั่งสื่อไทยจะไปว่า ซี เอ็น เอ็น ว่า บี บี ซี เพราะผมตามอยู่ทุกวันนะครับถ้าเราเข้าใจว่าการเขียนข่าวการนำเสนอข่าวของยกตัวอย่าง ซี เอ็น เอ็น จะถูกต่อว่าอยู่เอ๊ะผมก็ไม่เห็นมีอะไรผมดู ซี เอ็น เอ็น ทุกวันตลอดชีวิตมาเนี่ยนะครับ ซี เอ็น เอ็น ก็เพียงแต่บอกว่าไทยใช้เครื่องบินโจมตีไม่ได้แปลว่าเราโจมตีก่อนแต่การที่เราใช้เครื่องบินโจมตีเนี่ยมันเป็นความน่าตื่นเต้นมันน่าพาดหัวก็แค่นั้นเองเราก็ไม่ควรไปตื่นเต้นหรือกลัว ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น ทุกวันนี้นะเป็นสื่อที่น่าเบื่อที่สุดมีแต่เรื่องตัวเองใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นวิชาการที่จะอธิบายอย่างไรก็อย่าไปซีเรียสกับมันเพราะไม่มีอิทธิพลอะไรนะครับแต่ถ้าหากว่าเราพูดถึงว่าเราห่วงใยโลกในฐานะองค์กรของโลกที่รักษาระเบียบโลกคือสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงแล้วก็ผู้ดูแลอนุสัญญาสนธิสัญญาออตตาวาอะไรต่างๆเรื่องกับระเบิดเราก็มีหน้าที่ชี้แจงเราคือกระทรวงการต่างประเทศมีหน้าที่ชี้แจงชี้แจงเขาก็ชี้แจงไปก็เท่านั้นเอง